ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สามร้อยหกสิบสามยอมให้เจ้าได้สมใจปรารถนา เสียนเฟยแทบคลั่ง นางได้ยินอะไรกัน คาดไม่ถึงเลยว่าฮ่องเต้จะรู้สึกว่าเด็กสาวแซ่เจียงนั่นไม่เลว เอาเด็กสาวที่เกิดในตระกูลฐานะธรรมดาแถมยังเคยผ่านการยกเลิกงานมั่นมาอยู่ในตำแหน่งพระชายาอ๋องคาดไม่ถึงเลยว่าฮ่องเต้จะรู้สึกว่านางเป็นตัวเลือกที่ไม่เลว ตัวซวยเด็กสาวแซ่เจียงจะต้องเป็นตัวซวยแน่นอน เสียนเฟยชำเลืองมองจิ่งหมิงฮ่องเต้ด้วยสายตาประหลาดใจเล็กน้อย ข่าวลือที่ฮ่องเต้จะนำตัวซูซื่อเข้ามาในวังปีนั้นแสดงว่าเป็นความจริง จิ่งหมิงฮ่องเต้ขมวดพระโขนงอีกรอบ สายตาคู่นั้นของเสียนเฟยหมายความว่าอย่างไรหรือนางกำลังคิดว่าเขาถูกความสวยเข้าครอบงำสมอง เขาเป็นคนเช่นนั้นหรือเขาเพียงแค่ใจกว้างกับลูกชายที่ถูกความงามครอบงำเท่านั้นเอง ใครบ้างที่ไม่เคยเป็นเด็ก ฟาบาทอาจจะยังไม่ทราบคุณหนูเจียงจากจวนตงผิงปัวนี้เคยผ่านการมั่นกับคุณชายแห่งจวนอันกง และได้ถอนมั่นกันเมื่อต้นปีที่แล้ว จิงหมิงฮ่องเต้เอ่ยเสียงเรียบอืมเรื่องนี้ข้ารู้ ก็ไม่ใช่เพราะหลานชายเจ้าก่อเรื่องจึงทำให้คุณหนูเจียงต้องถอนมั่นหรอกหรือ เสียนเฟยเอ่ยขึ้นเสียงเนิบพร้อมกับเม้มปากแม้เจ้าเจ็ดจะโตที่นอกวัง แต่อย่างไรก็เป็นองค์ชายแล้วจะไปขอสตรีที่เคยถอนมั่นมาเป็นพระชายาอ๋องได้อย่างไรกันเพคะ จิงหมิงฮ่องเต้เอ่ยอย่างไม่แยแส การที่เคยถอนมั่นนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ฮองเฮาของบรรพบุรุษยังเคยแต่งงานมาแล้วเลย แถมยังมีลูกกับสามีเก่าอีกตั้งสองคน ต่อมาก็เป็นเพราะฮ่องเต้กับฮองฮับจับมือกันสร้างความรุ่งเรืองจนกลายเป็นเรื่องดีงามที่เล่าขานกันมาไม่ใช่หรือ บรรพบุรุษที่จิงหมิงฮ่องเต้เอ่ยถึงก็คือจักรพรรดิเฟิงเต๋อจักรพรรดิที่สามของราชวงศ์ ตอนที่จักรพรรดิเฟิงเต๋อยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์เกิดถูกใจสาวรับใช้คนหนึ่งที่ถูกขายเข้ามาในจวนจึงเก็บมาเป็นสนมคอยปรนนิบัติรับใช้ข้างกาย ทว่าเดิมสาวรับใช้คนนี้เคยแต่งงานมาแล้ว ครอบครัวนี้ลี้ภัยเข้ามาในเมืองหลวงแต่ว่าใช้ชีวิตอยู่ต่อไม่ได้สามีของนางจึงนำตัวนางไปขายให้พระราชวัง สาวรับใช้นางนี้ช่างโชคดียิ่งนักจักรพรรดิเฟิงเต๋อต้องตาต้องใจนางรักและทนุถนอมนางราวกับของล้ำค่าตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยมีใครใหม่เข้ามาในวังหลังอีกเลย ต่อมาองค์รัชทายาทป่วยและสิ้นพระชนม์ไปจักรพรรดิเฟิงเต๋อจึงกลายเป็นองค์รัชทายาทคนใหม่ขณะที่ครองราชย์เป็นฮ่องเต้ชายาก็ป่วยตายไปก่อนสองปี ตำแหน่งฮองเฮาจึงว่างชั่วคราว หลังจากนั้นด้วยคำเกลี้ยกล่อมของขุนนางทั้งหลายจักรพรรดิเฟิงเต๋อก็ยังคงไม่แต่งงานมีพระชายาผ่านไปสามปีทรงควบคุมราชสำนักไว้ในได้แล้ว ก็ได้ประกาศแต่งตั้งสาวรับใช้ขึ้นเป็นฮองเฮา ในเวลานั้นมีเสียงคัดค้านมากมายผู้ตรวจการที่เอ่ยโน้มน้าวปะทะกันตายไปตั้งกี่คนจักรพรรดิเฟิงเต๋อยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นจนกระทั่งสังหารขุนนางไปถึงสองคน ขุนนางทั้งหลายต่างพากันปิดปากเงียบไม่มีใครกล้าเอ่ยเรื่องที่แต่งตั้งสาวรับใช้ขึ้นมาเป็นฮองเฮาอีก หลังจากนั้นมาบ้านเมืองก็เจริญรุ่งเรืองต้อนรับเข้าสู่ยุคที่สงบสุขและเจริญรุ่งเรืองความคิดของผู้คนที่มีต่อฮ่องเต้และฮองเฮาค่อยๆหลงเหลืออยู่เพียงแค่คำชมไม่มีใครเอ่ยถึงฐานะตัวตนของฮองเฮาอีก แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือสามีเก่าของฮองเฮาได้ทำงานสบายๆงานหนึ่งส่วนลูกที่มีกับสามีเก่าทั้งสองคนก็มีอนาคตที่ดี เรื่องราวอันน่าแปลกและมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนแน่นอนว่าเสียนเฟยจำได้อยู่แล้ว เมื่อเห็นจิงหมิงฮ่องเต้พูดแบบขอไปทีเช่นนี้เสียนเฟยก็ทำหน้านิ้วคิ้วขมวด มันจะเหมือนกันได้อย่างไร บนโลกนี้มีฉุนหลงฮองเฮาเพียงแค่พระองค์เดียวจะเอามาเทียบกับเด็กสาวแซ่เจียงนั่นได้อย่างไร จิงหมิงฮ่องเต้ยิ้มออกมาเล็กน้อยใช่มันไม่เหมือนกัน อย่างน้อยคุณหนูเจียงก็ยังไม่ได้ออกเรือนสนมรักนี่มันการเลือกพระชายาอ๋องให้เจ้าเจ็ดนะไม่ใช่เลือกพระชายาขององค์รัชทายาทสักหน่อยเพียงแค่เขาถูกใจแค่นี้ก็พอแล้ว เสียนเฟยหน้าตาบึ้งตึงโกรธจนปากสั่นฝ่าบาทหม่อมฉันจะไม่ยอมให้เจ้าเจ็ดไปขอสตรีเช่นนั้นมาเป็นพระชายาอ๋องเด็ดขาด จิงหมิงฮ่องเต้สีหน้าขรึมลงทันทีทำให้เสียนเฟยหยุดสิ่งที่จะพูดต่อลงอย่างรวดเร็ว นานมากแล้วที่นางไม่ได้เสียอาการเช่นนี้ทว่าเนื่องจากท่าทางของพ่อลูกคู่นี้ที่ทำเอาตกใจไปไม่น้อย นางจึงยากที่จะควบคุมตัวเองได้ คุณหนูเจียงไม่เข้าตาเจ้าหรือว่าจำเป็นต้องเลือกสตรีชั้นสูงจากตระกูลที่ร่ำรวยให้เจ้าเจ็ดงั้นหรือตอนที่ข้าเลือกพระชายาขององค์รัชทายาทแทนองค์รัชทายาทก็ไม่ได้คิดมากขนาดนี้ พระชายาขององค์รัชทายาทเป็นหลานสาวของหยางเต๋อกวงขุนนางที่จัดการเรื่องพิธีการและในใจเขาหยางเต๋อกวงก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าคัดเลือกสู่ราชสำนักในอนาคต การที่เลือกหลานสาวของเขามาเป็นพระชายาก็เพื่อในอนาคตจะได้ช่วยองค์รัชทายาทจัดการบริหารภายในราชสำนักได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นจะได้ไม่เหมือนกับเขาในตอนนั้นที่ทุลักทุเลพอสมควร แน่นอนว่าตัวตนฐานะพระชายาขององค์รัชทายาทนั้นไม่เลวเลยทว่านอกจากเรื่องนี้ด้านอื่นก็ไม่มีอะไรให้พูดถึงแล้ว เสียนเฟยได้ยินจิ่งหมิงฮ่องเต้พูดเช่นนี้หัวใจก็กระตุกวาบขึ้นมา นี่ฮ่องเต้กำลังสงสัยในตัวนางงั้นหรือ ไม่ผิดแน่เห็นแก่องค์รัชทายาทที่เป็นคนไม่ทะเยอทะยานแถมยังไม่มีมารดาแท้ๆคอยปกป้องนางจึงมีความคิดผุดขึ้นมาแต่ว่าความคิดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อเจ้าเจ็ด นางอยากให้ลูกชายของนางเป็นฮ่องเต้และนางก็ยังอยากเป็นไทเฮาแต่ว่าลูกชายคนนั้นคือเจ้าสี่ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าเจ็ดเลยแม้แต่น้อย เสียนเฟยเม้มปากลงเบาๆนางจะต้องยืนหยัดในความคิดของตัวเองเพื่อเจ้าเจ็ดไอ้สารเลวที่ไม่เคยเห็นนางอยู่ในสายตาคนนี้ไปทำไมแถมยังทำให้ฮ่องเต้ต้องระแวดระวังนางจนเกิดผลกระทบต่ออนาคตของเจ้าสี่ด้วย ไม่ได้เด็ดขาด ความคิดของเสียนเฟยเปลี่ยนไปทันทีน้ำเสียงพูดของนางนุ่มนวลลงหม่อมฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะเพคะ พระชายาของเจ้าเจ็ดจะเอามาเทียบกับพระชายาขององค์รัชทายาทได้อย่างไรกันในเมื่อฝ่าบาทรู้สึกว่าคุณหนูเจียงไม่เลวเช่นนั้นสู่ขอนางให้เจ้าเจ็ดก็ย่อมได้ทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับฝ่าบาทเพคะ แม้เสียนเฟยจะพูดเช่นนี้ทว่าในใจกลับรู้สึกเป็นทุกข์ราวกับกลืนกินแมลงวันเข้าไป อย่างไรก็ตามนางเป็นเพียงแค่นางสนมเกียรติยศหน้าตาทุกอย่างล้วนมาจากฮ่องเต้ถ้าหากมีความเห็นไม่ตรงกับฮ่องเต้นางก็ไม่อาจค้านหัวชนฝาได้ หากเป็นฮองเฮาก็คงจะดีอย่างน้อยก็มีอำนาจไกล่เกลี่ยกับฮ่องเต้ได้และถ้าหากได้กลายเป็นไทเฮาถึงตอนนั้นไม่ว่าฮ่องเต้หน้าไหนก็ล้วนต้องเคารพนับถือและเอาใจนางในใจของเสียนเฟยนั้นร้อนเป็นไฟ เพื่อเจ้าสี่นางจะยอมถอยก่อนชั่วคราวไม่ช้าก็เร็วไม่ช้าก็เร็วจะต้องมีวันที่นางได้ลืมตาอ้าปากแน่ หลังจากที่ปลอบใจตัวเองเสร็จ ในที่สุดเสียนเฟยก็สงบลง เมื่อจิงหมิงฮ่องเต้เห็นว่านางใจเย็นลงแล้วจึงยิ้มพูดขึ้นในเมื่อคุณหนูเจียงได้รับเทียบเชิญจากพวกเจ้าแสดงว่าด้านอื่นๆก็คงไม่มีปัญหาเจ้าอย่าได้กังวลไปเลย จากนี้ไปจะมีลูกสะใภ้ที่แสดงกลให้เจ้าดูได้อย่างมีความสุขแล้ว นี่เป็นเรื่องที่น่าสนุกไม่ใช่หรือ เสียนเฟยอดทนไม่แสดงท่าทีกลอกตาออกมา จากนั้นก็ยิ้มจางๆพูดขึ้นใช่เพคะฝ่าบาท สนุกบ้าสนุกบออะไรกัน น่าโมโหจริงๆเลยยัดเยียดลูกสะใภ้ที่เอาไปอวดใครไม่ได้แบบนี้ให้นางก็พอแล้วยังจะให้นางทำท่ายอมรับด้วยความดีอกดีใจอีกหรือ โดยเฉพาะในงานเลี้ยงชมดอกไม้นางแสดงท่าทีไม่พอใจออกมาอย่างชัดเจนต่อหน้าสตรีชั้นสูงมากมาย ทว่าสุดท้ายกลับเป็นแม่เด็กแซ่เจียงคนนี้จนได้คิดคิดดูก็รู้สึกอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว เอาอย่างนี้ข้าจะถามเจ้าเจ็ดอีกทีเรื่องแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่ไม่อาจทำลวกๆได้ เสียนเฟยออกแรงบีบมือที่เล็บหักแล้วเอ่ยขึ้นอย่างชัดถ้อยชัดคำใช่เพคะฝ่าบาท เมื่อครู่บอกกับนางว่าประมาณนี้ก็พอแล้วตอนนี้กลับมาบอกว่าจะทำลวกๆไม่ได้ฝ่าบาทคิดจะเอายังไงกันแน่ ไม่นานอวิจินก็ถูกพานไหเชิญเข้ามา เสด็จพ่อเสด็จแม่เมื่อเข้ามาอวิจินก็ทำความเคารพ เสียนเฟยนิ่งเงียบไม่พูดไม่จา เจ้าเจ็ด เจ้าถูกใจคุณหนูเจียงและอยากจะให้นางเป็นพระชายางั้นหรือ อวิจินฉีกยิ้มออกมาเสด็จพ่อช่างรู้ใจลูกจริงๆ ความสุขเบ่งบานขึ้นมาในใจ แต่ว่าคุณหนูเจียงนั้นเคยถอนมั่น ตอนนี้เจ้าอาจไม่ถือสาเพราะรูปลักษณ์หน้าตาของนางแล้วหลังจากนั้นใครจะรู้พอถึงตอนนั้นรู้สึกว่าไม่ถูกอกถูกใจจะมาโทษว่าข้าไม่รักษาสัญญาที่จะให้เจ้ามีความสุขสมหวังในชีวิตคู่หรือไม่ จิงหมิงฮ่องเต้มองอวิจินด้วยสีหน้าเคร่งขรึมบอกเหตุผลที่เจ้าไม่ถือสาเรื่องพวกนี้กับข้ามา อวิจินเงียบไปครู่หนึ่งพลางยิ้มเอ่ยขึ้นผู้อื่นตาบอดจึงได้ทิ้งทองคำแล้วผู้ที่มีสายตาเฉียบแหลมจะไม่เก็บกลับมาหรือพะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้หัวเราะร่าอย่างนั้นก็ดีในเมื่อเจ้าพูดเช่นนี้ข้าก็จะยอมให้เจ้าได้แต่งกับคนที่ถูกใจให้คุณหนูเจียงได้เป็นพระชายาของเจ้า ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สามร้อยหกสิบสี่เฝิงเหล่าฮูหยินตกใจ อวิจินดีใจยกใหญ่ขอบพระทัยเสด็จพ่อและเสด็จแม่พะยะค่ะ พ่อเห็นเขาตื่นเต้นดีใจพูดจาอย่างมีมารยาทออกมาจิ่งหมิงฮ่องเต้ก็อมยิ้มพลางยกเท้าเหยียดออกไปแล้วเอ่ยขึ้นไม่ได้เรื่อง จากนั้นก็ชำเลืองมองเสียนเฟย เสียนเฟยฝืนยิ้มเรื่องใหญ่ขนาดนี้เวลานี้ยังไม่มีพระราชประสงค์อย่าเพิ่งเอะอะปล่อยข่าวลือออกไป ลูกเข้าใจแล้วพะยะค่ะ ไปเถอะไปเถอะ จิงหมิงฮ่องเต้โบกมือไล่ เมื่อเห็นอวิจินเดินออกไปอย่างรวดเร็วจิงหมิงฮ่องเต้จึงส่ายหน้าแล้วยิ้มพูดกับเสียนเฟยทำเจ้าเจ็ดดีใจยกใหญ่เลยช่างเป็นคนซื่อดีเสียจริงไม่เก็บอารมณ์เลยสักนิด ใช่เพคะฝ่าบาทนี่เป็นครั้งที่สามที่เสียนเฟยกัดฟัดพูดคำนี้ออกมา เอาอย่างนี้รอคัดเลือกพระชายาของสู่อ๋องเสร็จแล้วข้าจะแจ้งพระประสงค์ออกไปแล้วหลังจากนั้นเจ้าก็เป็นคนจัดการเมื่อจิงหมิงฮ่องเต้มอบหมายงานเสร็จพระหัตถ์ไขว้หลังเดินออกไปข้างนอก พานไห่เดินนำไปก่อนหนึ่งก้าวแล้วเปิดม่านกันลมออก ทั้งลมหนาวและกลิ่นหอมของดอกเหมยโจมตีเข้ามา จิงหมิงฮ่องเต้เงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดครึ้มรู้สึกกลุ้มใจขึ้นมาเล็กน้อย พระราชวังที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ยิ่งอยู่นานเข้าก็ยิ่งน่าเบื่อหากคุณหนูเจียงกลายเป็นลูกสะใภ้ของเขาจะได้ดูนางแสดงกลหรือไม่นะ เจียงซื่อที่อยู่ในรถม้าจามออกมา คุณหนูเป็นหวัดหรือเจ้ากะอาหมานกระวนกระวายขึ้นมาทันทีแล้วรีบหยิบผ้าเช็ดหน้าส่งให้เจียงซื่อ เจียงซื่อรับผ้าเช็ดหน้ามาพร้อมกับโบกมือปัดข้าไม่ได้เป็นหวัดอย่าได้ทำตัวเป็นกระต่ายตื่นตูมไป อยู่ดีๆทำไมถึงจามออกมาได้นะ รู้สึกเหมือนมีคนกำลังนินทาอยู่เลย อาหมานยื่นหน้าเข้ามาใกล้สีหน้าลับๆล่อๆคุณหนูเจ้ากะในวังเป็นอย่างไรบ้าง ในวังก็ไม่ต่างจากที่อื่นหรอกสาวรับใช้อย่างอาหมานไม่มีแม้แต่คุณสมบัติจะได้เข้าไปข้างในได้ จึงได้แต่รออยู่ในตัวเมือง อาหมานทนรอจนนางออกมาจากพระราชวัง และในที่สุดก็อดที่จะถามออกไปไม่ได้ ก็ได้อยู่เจียงซื่อยิ้มพลางตอบกลับสั้นๆคุณหนู ก็ได้อยู่ที่แปลว่า เจียงซื่อยิ้มอย่างอ่อนโยนแปลว่าได้อยู่ นางไม่ได้ขายหน้าไม่ได้เสียเปรียบแถมยังได้รับดอกเหมยที่สวยงามจากอวิชีตั้งมากมายแน่นอนว่าก็พอใช้ได้อยู่ ส่วนเรื่องที่จะได้เป็นพระชายาของเยี่ยนอ๋องนั้นนางไม่สามารถตัดสินใจได้และไม่จำเป็นต้องมาเป็นทุกข์เป็นร้อนในเรื่องผลได้ผลเสียด้วย เช่นนั้นคุณหนูได้รับดอกเหมยจากองค์ชายหรือไม่เจ้ากะอาหมานเอามือปิดหน้าพร้อมกับถามขึ้น นางไปสืบถามมาแล้ว งานเลี้ยงชมดอกไม้ในวันนี้หากองค์ชายทั้งสองถูกใจสตรีนางไหนก็จะมอบดอกเหมยให้สตรีผู้นั้นหนึ่งดอก คุณหนูของพวกนางสวยขนาดนี้การที่จะได้รับดอกเหมยสักดอกสองดอกคงไม่ใช่เรื่องยากองค์ชายทั้งสองก็ไม่ได้ตาบอดสักหน่อย หือพูดไปก็น่าโมโห ตอนนั้นสาวรับใช้ของสตรีชั้นสูงพวกนั้นดูถูกคุณหนูเจียงของนางว่าทำไมถึงถูกเชิญไปได้เจ้าพวกโง่ตาไม่ถึง เจียงซื่ออมยิ้มพูดขึ้นได้รับสิ กี่ดอกเจ้ากะอาหมานตาเป็นประกาย เจียงซื่อไม่ได้แกล้งปั่นหัวเด็กสาวรับใช้แล้วยิ้มพูดออกไปหกดอก หาอาหมานกระพริบตาปริบๆเจียงซื่อหลับตาลงไม่พูดอะไรออกมาอีก อาหมานเขย่าแขนเจียงซื่ออย่างแรงคุณหนูได้หกดอกจริงหรือเจ้ากระบ่าวไม่ได้ฟังผิดไปใช่ไหมเจ้าคะ อื้มหกดอกเจียงซื่อลืมตาขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ อาหมานเอามือจับหน้าพร้อมกับพูดเสียงแหลมออกมาสุดยอดไปเลยเจ้ากะคุณหนู ยังไงคุณหนูก็ไม่ได้กว่าใครรอได้มีโอกาสเจอบ่าวพวกนั้นก่อนนางจะคุยโม้สวนกลับให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยใครใช้ให้พวกนางดูถูกคนอื่นกัน เมื่อสงบลงอาหมานก็หยิกหน้าตัวเองทีหนึ่งแต่ว่ามีองค์ชายแค่เพียงสองท่านทำไมคุณหนูถึงได้ดอกเหมยหกดอกล่ะเจ้ากะ เยี่ยนอ๋องมอบดอกไม้ทั้งหมดให้ข้า คุณหนูสุดยอดมากจริงๆเจ้ากะในตาอาหมานเปล่งประกายเต็มไปด้วยความชื่นชม เฝิงเหล่าฮูหยินสั่งให้คนออกไปเฝ้าที่หน้าประตูตั้งนานแล้ว เมื่อเห็นรถม้าของจวนปัวกลับมา ก็รีบวิ่งเข้าไปรายงานในเรือนฉือซิน เหล่าฮูหยินคุณหนูสี่กลับมาแล้วขอรับ เฝิงเหล่าฮูหยินลุกพรวดขึ้นมาเชิญคุณหนูสี่ไปที่เรือนฉือซิน เมื่อเห็นบ่าวรับใช้เดินออกไปข้างนอกเฝิงเหล่าฮูหยินก็เรียกไว้อีกนายท่านใหญ่กลับมาหรือยัง นายท่านใหญ่ยังไม่กลับมาขอรับ เฝิงเหล่าฮูหยินโล่งงอกไปที แต่เมื่อนึกถึงเจียงอันเฉิง นางก็ปวดหัวขึ้นมาทันที โชคดีที่สองวันก่อนตอนที่เจียงซื่อได้รับเทียบเชิญเหล่าต้าได้ออกเดินทางไปแล้วไม่เช่นนั้นเขาต้องวุ่นวายแน่ๆเป็นแม่ลูกกันมาตั้งหลายปีเฝิงเหล่าฮูหยินถือว่าเข้าใจนิสัยของลูกชายคนโตได้เป็นอย่างดี นางรู้ว่าลูกชายคนโตจะต้องรู้สึกไม่ชอบใจในเรื่องที่น่าเบิกบานใจสำหรับนางแน่นอน ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าลูกชายคนนี้เหมือนใครช่างไม่มีความเอาใจใส่อะไรเสียเลย ขณะที่เฝิงเหล่าฮูหยินกำลังตำหนิอยู่ในใจก็เห็นเด็กสาวในชุดเสื้อคลุมสีเขียวอ่อนเดินเข้ามา นางอดทนไม่ลุกพรวดพราดยืนขึ้นแล้วเอ่ยเสียงเรียบกลับมาแล้วหรือ เจียงซื่อถอดผ้าคลุมออกแล้วส่งให้สาวรับใช้ที่ยืนอยู่ด้านข้าง จากนั้นเดินไปข้างหน้าแล้วย่อถอนสายบัวเล็กน้อย ท่านย่า เฝิงเหล่าฮูหยินมองสำรวจเด็กสาวที่เดินเข้ามาอย่างละเอียดทว่าเห็นเพียงแต่สีหน้าราบเรียบของอีกฝ่ายไม่อาจเดาความคิดของนางได้เลย จึงทำได้เพียงเอ่ยถามออกไปในวังเป็นอย่างไรบ้าง ก็ดีเจ้ากะเจียงซื่อตอบ เฝิงเหล่าฮูหยินขมวดคิ้ว ก็ดีมันหมายความว่าอย่างไรกัน ได้ทำเรื่องอะไรนอกกรอบจนทำให้คนชั้นสูงไม่พอใจหรือไม่ เจียงซื่อยิ้มจางๆข้าเพียงแต่แสดงความสามารถตามที่เหนียงเหนียงชี้แนะเจ้ากะ เฝิงเหล่าฮูหยินพยักหน้ารับ ฟังดูก็เหมือนจะดี เอาละทำตามกฎตามระเบียบในวังก็ดีแล้ว เจ้าออกไปตั้งแต่เช้ากลับไปพักเถิดเฝิงเหล่าฮูหยินอยากจะถามหลานสาวว่าได้รับดอกไม้จากองค์ชายหรือไม่ แต่พอเห็นเจียงซื่อท่าทางนิ่งเฉยเช่นนี้ จึงล้มเลิกความคิดนั้นไป แค่ได้รับเทียบเชิญจากในวังนั้นก็ถือว่าโชคดีมากแล้วเจียงซื่อที่เปรียบเหมือนบุปผามีรอยช้ำจะได้รับดอกเหมยจากองค์ชายได้อย่างไร ถามเรื่องนี้ไปมันก็ทำให้ตัวเองรู้สึกอึดอัดเปล่าๆเฝิงเหล่าฮูหยินหลับตาพักผ่อน เสียงฝีเท้าอันเร่งรีบดังขึ้น มีอะไรเมื่อเห็นอาฝูสาวรับใช้คนโตพาสาวรับใช้ที่ดูแลหน้าเตาในห้องที่ติดกับเรือนใหญ่ทั้งสองห้องเข้ามา เฝิงเหล่าฮูหยินจึงเอ่ยถามขึ้น เหล่าฮูหยินช่วยเอ๋อได้ยินอาหมานพูดถึงเรื่องคุณหนูสี่มาเจ้ากะ เฝิงเหล่าฮูหยินมองไปที่สาวรับใช้ พูดออกมาสิอาฝูตีสาวรับใช้ไปหนึ่งที สาวรับใช้รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยเรียนเหล่าฮูหยินเจ้ากะเมื่อครู่อาหมานพูดกับบ่าวในห้องว่าคุณหนูสี่ได้รับดอกเหมยตั้งหกดอกในงานเลี้ยงชมดอกเหมย เหลวไหล เฝิงเหล่าฮูหยินเอ่ยตำหนิเด็กสาวรับใช้ปิดปากเงียบทันที ไปเชิญคุณหนูสี่กลับมา เจียงซื่อยังไม่ทันได้เดินกลับถึงเรือนไหถังก็ถูกเรียกกลับไปเรือนฉือซินอีก ไม่ทราบว่าท่านย่ามีอะไรจะรับสั่งหรือเจ้ากะ เฝิงเหล่าฮูหยินมองสำรวจเจียงซื่อขึ้นลงโดยไม่พูดไม่จา การที่เงียบไม่พูดอะไรออกมาเช่นนี้บางทีอาจจะทำให้คุณหนูจำนวนไม่น้อยตกใจกลัวได้ทว่าเจียงซื่อกลับไม่ เฝิงเหล่าฮูหยินตบฉาดลงบนโต๊ะเจียงซื่อเจ้ารู้หรือไม่ว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ทั้งหมดหากพูดซีซัวหัวจะหลุดออกจากบ่าเอา เจียงซื่องงงันไม่ทราบว่าข้าได้พูดจาเหลวไหลเรื่องอะไรกัน อาหมานสาวรับใช้ของเจ้าบอกว่าเจ้าได้รับดอกเหมยหกดอก ใช่เจ้ากะ รอยตีนกาของเฝิงเหล่าฮูหยินตึงเปรียขึ้นมาทันที เจ้าว่าอะไรนะ ข้าบอกว่าใช่เจ้ากะ เจ้า เจ้าได้ดอกเหมยหกดอกจริงหรือ เจียงซื่อยิ้มท่านย่าหากท่านไม่เชื่อก็ลองไปสืบถามดูเท่านี้ก็รู้เรื่องแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงชมดอกไม้ปิดบังกันไม่ได้หรอกเจ้ากะ เฝิงเหล่าฮูหยินมองตาไม่กระพริบ เจียงซื่อพูดขนาดนี้แล้วเรื่องนี้ก็คงจะเป็นความจริงแล้วล่ะ เฝิงเหล่าฮูหยินผ่อนลมหายใจออกช้าๆพลางขมวดคิ้วแน่นทำไมเมื่อครู่ถึงไม่พูด เจียงซื่อพูดอย่างเต็มปากเต็มคำท่านย่าไม่ได้ถาม เฝิงเหล่าฮูหยินไม่ได้ถือโทษโกรธนางแล้วรีบเอ่ยถามขึ้นเจ้าได้มาได้อย่างไรหกดอก เยี่ยนอ๋องเป็นคนให้ทั้งหมดเจ้ากะ เฝิงเหล่าฮูหยินเงียบไปครู่หนึ่งแล้วกระทืบเท้าพลางถอนหายใจยาวเป็นเรื่องแล้วล่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ